อะไรกันครับเนี่ยห้องเรียนของเรามีชื่อใหม่อย่างนั้นเห
Hmm.
หืม
รอ งั้นไปดูกันเลยดีกว่าเนอะเนอะ ยินดีต้อนรับสู่เกม มาเริ่มเรียนวิชาเอาตัวรอดกันเลยดีกว่า ฉันจะทำ ไอ จี Story เพื่อนๆ ส่งเสียงกันหน่อยเร็วเร็วเงียบ อะไรกันคะ ใจเย็นๆก่อนนะ ได้ได้เลย พวกเธอวอนกันเองนะ ปากกาตุ๊กตาด้ามนี้จะจับตาดูพวกเธอ เริ่มโดยการแยกชิ้นส่วนปากกาหมึกแห้งหลากสี ทาสีด้ามปากกาให้เป็นสีเบจ จากนั้นเปลี่ยนทรงผมของตุ๊กตา ล้างสีออกจากหน้าด้วย แล้ววาดหน้าใหม่ให้ดูเหมือนตุ๊กตาจากสควิดเกม ใส่หลอดหมึกสีแดงกับสีเขียวเข้าไปข้างในปากกา ตัดผ้าให้เป็นเสื้อ แล้วก็ทำชุดกระโปรงจากกระดาษโฟม ติดแขนกับหัวเข้าไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไฟแดง ว้าย อย่าขยับกันนะ ไฟเขียว แล้วไงคะเนี่ย
หืม
เอาตุ๊กตามาขู่ พวกเราไม่มีทางกลัวหรอกค่ะ
Hmm.
ไฟแดง อีแย่เจน่าขยักขยงมากเลย
โอ้
Hmm? Hmm. Hmm.
อ่าหลบอยู่ที่นี่นี่เอง เราตามไปดูเขากันดีกว่า
โอ้
ค่อยนี่ปิดประตูนะ
Hmm.
ฉันต้องการความเป็นส่วนตัว <laughs> ขอโทษทีค่ะ ทานให้อร่อยเลยนะคะ เตรียมตัวอุ่นเครื่องกันหรือยัง ต่อไปก็คือการแข่งขันชักเกยอ
หืม
ฮ่าได้ได้เลย ของมูมูอยู่แล้ว
Hmm.
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม จึง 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 โอ้ เธอแข็งแรงจัง อ่าแต่ฉันมีวิธีละ เดี๋ยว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 ได้ไงกันคะเนี่ย ว้าว เยี่ยมมาก สเตซี่ เจน่า เธอสอบตกวิชาพละ เอาเกรด F ไปเลย หยุดก่อน สเตซี่ เธอได้เกรด F ขอร้องแล้วค่ะ อย่าให้หนูได้เกรด F เลยนะคะ ก็ได้ก็ได้ งั้นมาเล่นเกมซองจดหมายกันไหมล่ะ ถ้าเอาชนะครูได้ เธอก็เอาเกรด A ไปได้เลย พับกระดาษขนาด เอ สี่ แบบนี้นะ แล้วก็วางอีกแผ่นขวางกัน จากนั้นก็พับมุม สอดมุมสุดท้ายไว้ด้านใน ทำซองจดหมายออกมาสองสีเด้อโธ่เธอไม่มีโชคเอาซะเลยนะสเตซี่เอ้ยเกรด F ก็คือเกรด F อยู่วันยังค่ำโธ่ขอชนะสักครั้งเถอะขอร้องพลิกสิ ขอร้องล่ะ
หืม
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเธอชนะแล้วเอาเอาเอาเกรด A บวกไปเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะครู และนี่ก็คือเกมใหม่ๆ พวกเธอมีลูกแก้วกับกระดาษจงสร้างผลงานชั้นเลิศออกมาเลยนะ ละลายเศษสีเทียนในแม่พิมพ์ครึ่งวงกลม โดยใช้เครื่องเป่าผม ใช้คัตเตอร์ลนไฟเชื่อมสีสองซีกให้ติดกัน ทำลูกแก้วสีเทียนออกมา ยี่สิบ ลูก แล้วใส่ไว้ในถุงผ้า จูลี่ขอลูกแก้วฉันบ้างสิ จะเอามาทำอะไรล่ะเนี่ย
Hmm.
ทุกคนมีลูกแก้วกันแล้วใช่ไหมฉันมีแค่สองลูกเองแฮะงั้นเอามากลิ้งบนกระดาษก็แล้วกัน <laughs>
หืม
ไปถึงไหนกันแล้วเฮ้อเด็กๆไหนขอครูดูหน่อยสิ
Hmm?
หืม
สเตซี่นี่มันธรรมดาเกินไป เธอได้เกรด F แล้วเธอล่ะเฮ้อเจนน่าหนูแต่งหน้าสีสันจี๊ดจ๊าดค่ะ อ้อก็สวยดีนี่แต่ไม่ใช่ผลงานชั้นเลิศเธอได้เกรด F จูลี่เธอวาดอะไรเหรอฮะหนูวาดครูค่ะ เยี่ยมมากเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละศิลปะของแท้เธอได้เกรด F จ้าจูลี่ <laughs> วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลังงานธรรมชาติกันนะ และนี่ก็คือลม อุ๊ยรู้สึกเหมือนของจริงเลยแฮะ และนี่ก็คือแสงอาทิตย์ และแน่นอนว่าก้อนเมฆที่สามารถนำฝนมาให้เราด้วย โอ้ยสุดติง ว้าวว้าวว้าวอยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ฝนนะคะครู ใครมาเปิดสายไฟกันเนี่ยสภาพอากาศเลวร้ายมากงั้นก็เอาเกรด F ไปหมดทุกๆคนเลย เธอต้องการอะไรนะฉันจะต้องพยายามเต็มที่เพื่อที่จะได้เกรดดีๆมา
Hmm.
โอเคลงมือกันเลยดีกว่า
หืม
สเตซี่อันนี้ผมให้คุณครับหัวใจของผมครับอะไรกันเนี่ยเดฟ
หืม
เกมนี้เธอจะต้องเล่นคนเดียว เธอแพ้ไปแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ ไม่นะ ไม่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  ไม่เอาเกรดแย่ๆค่ะ เธอแพ้แล้วนะสเตซี่ เป็นยังไงบ้างเหรอเฮ้เจน่า เกรด F เหมือนกันเหรอฮะเปล่าๆค่ะ หนูได้เกรด A ค่ะ ว้าว เยี่ยมมากเลยเจน่า แม่ครูและภูมิใจในตัวเธอจริงๆ ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งห้าเก้า
หืม
รับอาหารแล้วก็ออกไปได้แล้ว
หืม
คนต่อไป หมายเลขสองศูนย์หนึ่งเอาอาหารแล้วก็ไปได้แล้วร้อยลูกปัดวงกลมธรรมดาและแบบมีตัวเลขบนเส้นด้ายร้อยลูกปัดไว้ที่ปลายเส้นด้ายทั้งสองข้างใช้เส้นด้ายอีกเส้นมาถักให้เป็นที่ปรับขนาด นำแพลตนำบาทสควิดเกม
หืม Hmm.
แค่นี้เองเหรอ พอที่ไหนกันเล่าอ่าเอาอีกรอบดีกว่า
Hmm. Ooh.
เปลี่ยนเป็นใช้เลขตัวอื่นนี่ ขอดูหมายเลขหนึ่งศูนย์สองโอเครับอาหารแล้วก็ไปได้แล้ว
หืม
อือหือทำได้ยังไงกันเนี่ยรับอาหารสองรอบเลยแฮะ ภารกิจต่อไปนั่นก็คือ ยางลบทุกคนจะได้รับยางลบที่มีรูปร่างวาดอยู่ขอเดาว่าเราจะต้องทำอะไรเอ่อครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมห้ามใช้เข็มใช้แค่แรงเสียดทานเท่านั้นเออเออเออเข้าใจแล้วค่ะนี่สินะคือสิ่งที่เราจะต้องทำ
Hmm. หืม
ใครจะลบได้เร็วกว่ากันอย่างนั้นเหรอ เย้เสร็จละฉันสำเร็จฉันชนะโอ้ยโอ้ยฉันลบซะจนกระดาษขาดเลยอะ แต่แต่ว่าฉันชนะ อ้าวดินสอกับปากกาของฉันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยเจน่าเธอมีปากกาบ้างไหม
หืม No.
โอ้ยอยากจะได้จังอะ กระปุกออมสินใช้ดินสอ แยกชิ้นส่วนลูกบอลพลาสติกออกจากกันใช้คัตเตอร์ลนไฟเจาะรูพลาสติกครึ่งหนึ่ง ตัดกระดาษแข็งสีเงินให้เป็นรูปร่างแบบนี้สี่อันเลยนะงอกระดาษแล้วติดบนพลาสติกครึ่งซีกให้เป็นเท้าหมู ประกอบลูกบอลตัดกระดาษแข็งสีเงินให้เป็นจมูกหมูแล้วนำไปติดบนลูกบอลติดหูกระดาษแข็งที่ด้านบนใช้แบงค์ปลอมห่อดินสอสี แล้วเสียบลงไปในกระปุกหมูอุดๆ ฉันจะหยิบออกมาได้ยังไงกันเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะจะทุบกระปุกหมูให้แตกเลยดีไหม
หืม
จ้าจ้าจ้า โอ
หืม
้ ทุ่มเทเพื่อดินสอสีขนาดนี้เลยเหรอมานี่เลยนะจูลี่เมาเกรดไป
Hmm.
จูลี่ เธอเป็นคนสุดท้ายที่เหลือ มามามานี่สิ หนูหนูล่ะคะ ไม่เอาอ่ะ ขอประกาศว่าเธอเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน Squid Game ในมหาลัยของเรา หน้ากากอันนี้ตกเป็นของเธอแล้วนะ มารับตำแหน่งแทนครูได้เลย ฉันคือผู้ชนะ คุณชอบเครื่องเขียนสไตล์ Squid Game ของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะคะว่า คุณอยากจะลองทำเครื่องเขียนชนิดไหนดูล่ะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ